นึงไปกินเนื้อจ้าผมตำมวกกรอบ ว่างอีตึงนายหมดมันก็บู๊บอกจ้า นายเลยตีบูแหละแข่งกินเป็นมวกมารัวนายอันตาเกตาลายคนแก่ คลองบอดีอะผมงั้น แกใส่แว่นตาดำตึงแสงแดดมันซ่องมันเตียงเห็นเปลือกแตงเกี้ยวเกี้ยวแกว่าอ๋อตาหันพลานพานเลยน้องมา คลอง บาชาติแล้วจำอยู่ นายโดไปทำเงินจำอยู่ละมา คือนี่เมาไม่ครับอันจำโยจะกินเหล้ากับรถนายก็ตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์วันนี้ก็แค่บวชเมาไม่ครับเพื่อความปลอดภัยของท่านเอง ไม่ต้องกลัวถ้าเรากินเหล้าถึงมีด่านตรวจอยู่ข้างหน้าเราแวะเซเว่นนะ เราซื้อนุ่มเปล่าซาลาเปาสักสามลูกกินในชาติ ซาลาเปานั่นไงแล้วการเราซื้อไวตามิลสักกลองเมืองไก่ชาติแล้วการนุ่มเปรี้ยวสักกลองเมืองไก่ชาติไปถึงด่านตรวจไม่ต้องกลัวผ่อนไปเลย อ๋อมันดับกลิ่นเหล้าดับกลิ่นไม่ดับกลิ่นไม่รู้แต่ถ้าว่านายจะไปค้ำคืนนั้นเราไม่เหนื่อยแรงใช่ไหม ไอ้ไรไร อ๋อว่างเพื่อนไปเยี่ยมเขาว่าเช้า เรารู้จักป่าโตว่านะ นึกว่ามันแหน่ดีดี ให้ตัดล่นไปจนนะนาย ค่ารถสองร้อยนะก็แลบเออ เพราะมันลำบากไปลงอ่ะ แค่ปลอดภัยนั่นแม่เฮ้ยแม่ไม่ต้องกลัวแต่ไปกับพวกมันไม่ไม่ เว้นยางรถหัวลานแวว อันนี้พอดีบวชเก้าซ่า ย่อยยางรถบวชแล้ว ใช่ไหมเปลี่ยนใช่ไหมยางรถเส้นนึงเต่าได้อะตามใจเต่าได้มันมาไม้เบียร์เปลี่ยนพี่น้องไม่มีเปลี่ยน เกี้ยเอียนไปก่อน ใช่ตั้งไม่ไกลพ่อผมมาครอบครัวต้องดูแล อันลูกเมียก็ยังไงนะลูกเมียงานแปดคนครับแต่ว่าลูกผมมันไม่มี อ๋อ อ่าได้ลาวไปแล้วแต่ต้นตามลูกเมียมาเจอ ฮันเลยว่าลูกเมียแปดคนแต่ลูกผมมันทำไม อ๋อ มันมึงเลี้ยงลูกเพื่อนแล้วกันนั้นลูกเพื่อนเพื่อว่าลูกเมียอ๋อแรงหยาคนไม่เข้าใจเรา ไม่รู้ว่าง ผมนุกกูแหละ ไอ้รถนี่เจอนานแล้วแล้วก็นอกมาแล้วอ๋อ แหลมได้ต้อยกับกับรถเครื่องนี้กู มันแหลมได้จนไงคนตามอันนี้ ไอ้รถเครื่องนี้ เจอรถว่าใจตั้งเลยไอ้ดวนฮะว่าเจอรถว่าใจตั้งเลย ไม่ได้หลาม ไม่ตั้มรอมบอกอย่างกัน เออไอ้ดาวว่าป้อนป้อนนะ เขาว่าเออไอ้ป้อนดื้อรถตอนแรกผมเป็นคนป้อนรถเออไปลอง ผมแลนักแล้วตอนนั้น ผมบอกไอ้โรผมเกิดมาตั้งอายุคนนี้ไม่เคยป้อนรถผมไม่ชอบป้อนรถนั่นกันก่อนที่เขาได้ยึดรถอะไร เราผมไม่ป้อนนั่นนะ โอ้ นึกว่าตื้อจักซี่ไม่ อย่าเจอรถเจอรถครับ แม่ยายซื้อให้ แม่ยายครับแม่ยายซื้อให้แม่ยายแข็งนะแม่ยายเขาซื้อเราได้ลูกเคยอ้าวเราโยแม่ยายรักนะ ลูกเคยแกซ้ำคนแกรักผมมาว่าเพื่อนแม่ยายอัน ลูกเคยซ้ำคนลูกเจ้าแกซ้ำเจ้าเลยไม่ลูกเจ้าแกคนเดียวตาแต่เมียผม แต่ลูกเคยอันซ้ำคน เฮ้ย เฮ้ย หันซอยอันกูแหลมนักกันเว้ย มานักไหมไม่จะขึ้นปลอมันตีซ้ำคนแต่ละลูกเคยกันนี่เออ มันก็ไปส่งนักร้องคำคำคำได้คำได้ เดี๋ยวไปกับผมปลอดภัยแน่นอน แกดีงานแม่เฮ้ยแม่คนแก่ๆชอบพี่ตายรอดผมกันเนียนไม่ใหญ่ลุ่มมืด ผมโรผมเส้นทางอัน โดนใจให้ไปลุ่มบุรทันลงในคลองดู ผมไปดีไหมวะ
แม่เอ้ยแม่ไม่มีเรื่องมาในวันนี้นางว่าไปแต่ห้องฝ่ายไม่เข้าแก่ทั้งตัวทั้งชาติเลยไม่โดนที่วันนี้เป็นวันเป็นได้เด็กไม่หนาเลยแม่เอ้ยแม่ซ้ำปัญหาคนเก่งที่ไม่ได้เลย วันไม่ได้นอนเพราะมีตาย